หมู่ไทยแลนด์นี่แนะนำตัวก่อนนะ
สวัสดี ข้าพเจ้าเอ่อ นายทูกเป็นประธานบริษัทหงมู่ไทยแลนด์แล้วก็เป็นผู้ริเริ่มในการที่จะส่งเสริมปลูกไม้ฮวงหัวลี่
เจ้า
ไม้ฮวงหัวลี่ใน อ่าประเทศไทย ในประเทศไทยปลูกกันมาในประเทศไทยตอนนี้ปลูกทุกจังหวัดในประเทศไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยบ่มีจังหวัดใดบ่ปลูกแล้วก็ตอนนี้ปลูกเนี่ยสามปีมันเข้าแก่นในเมืองไทยนี่สามปีขึ้นไปนี่เข้าแก่นทุกจังหวัดทุกภูมิภาคของประเทศไทยเหนืออีสานกลางใต้นี่เข้าเบิดแต่ว่าทางสปปลาวนี่เขามาส่งเสริมตั้งแต่อ่าเกือบสี่ปีแล้วเนาะ
เจ้านั่นแหละ
เกือบสี่ปีวันนี้ต้นนี้เขาปลูกมาเนี่ยสามปีเก้าเดือนอันนี้คือระยะเวลาแท้ๆเลยนะสามปีเก้าเดือนที่ปลูกมาเมื่อนี้เขาติเจาะให้เบิ่งเนี่ยห้าห้าต้น
ครับสี่ปีแล้ว เจ้า
ห้าต้นอ่าต้นนี้คือไม้ฮวงหัวลี่ที่เป็นสายพันธุ์ที่มาจากจีนแล้วก็มาจากเวียดนามมันมีใบรับรองสายพันธุ์ทุกต้น
เจ้า
ปลูกแล้วก็สามารถส่งออกได้ทุกต้น อ่าสำคัญก็คือว่าคำว่าส่งออกได้ทุกต้นนี่เรื่องตลาดบ่มีปัญหา
เจ้า
เรื่องตลาดทั้งหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลหงมู่ไซน่าซึ่งเป็นบริษัทในเครือของบริษัทหงมู่เนี่ยฮับซื้อฮับซื้อคืนแน่นอนแล้วสำคัญก็คือว่ามันเข้าแก่นบ่นั่นแหละอันนี้สำคัญคือสามปีมันเข้าแก่นแท้บ่
เจ้า
คำมันเข้าแก่นตั้งแต่สามปีนี่สิบปี สามปีห้าสิบปีนี่เหลือเวลาเจ็ดปีในการที่มันสิแก่นมันสิพอกพูนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนในเฮาตัดขายได้ในในสิบปีข้างหน้า
เจ้า
ก็คือสามปีต้องเข้าแก่น
เจ้า
อ่ามื้อนี้เดี๋ยวเฮามาลองเบิ่งกันเลยเนาะ
เจ้าเจ้ามาพิสูจน์กันเลย
ทดสอบเอาแบบให้เห็นจริงเลยว่ามันเข้าแก่นแท้บ่
เจ้าเอามามาพิสูจน์กันเลย เนาะ
การการที่มันสิเข้าแก่นนี่ก็คือว่าการเฮาเจาะเข้าไปเป็นสีขาวนี่มันเป็นกระพี้ไม้กระพี้ไม้ทั้งพี่เขาห้องมอกไม้เนาะ
อ่ามอกไม้แม่นน่ะ
มอก
ทางลาวนี่คือห้องมอกอันสี
แม่น
ไม่มอกไม่มอก
ขาวอันขายบ่ได้
เออ
ขายบ่ได้อันส่วนที่ขายได้คือสีแดงคือแก่นอ่าคันมีแก่นก็คือแสดงว่ามันเริ่มสี
แม่นแม่น
สีขายได้ละ
แม่นน่ะ
อ่าไอตัวที่ขายได้มันสิมาละ
เลิกจังหน่อย ตัวนี้จะเป็นมอกมันเนาะเนาะ
ตัวนี้บริษัทมัน
มอก เออ
บอก เออเอา
เอา
เลือกมาเลย
เรียก นำมาได้เลย อ่า เรียก มาจอบ มาท่านหอด นี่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 
ต้นใหญ่นี่เริ่ม เริ่มออกมาแล้ว เริ่มแดงแล้ว
นี่
นี่เป็นแดงๆชัดๆเนี่ย
เออ
อันนี้คือแก่นไม้เลยท่านผู้ชมว่าแก่นไม้เนี่ย
อันนี้คือแกน
สามปีสี่เดือนแก่แน่นอน
อันนี้คือแก่นไม้แท้นี่นะ
นี่นี่
สีแดงๆนี่นะที่มันแดง
ถือว่าเขาแก่นะเนาะเอ่อระยะตัวเขาปลูกมานี่สามปีเก้าเดือนเนาะตัวนี้ ปีเก้าเดือน แม่นละ
อันนี้ไทยเบิ่งทัศน์เนี่ยไอ้ตัวนี้คือแก่นไม้เนี่ยมองมองที่สิขายคือมองนี่ที่ว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนเนี่ยแพงอันดับหนึ่งแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าสิบห้าเท่าตัว
เจ้าแม่นละ แม่น
คือตัวนี้ นะแพงแพงหลายราคาครับซื้อคืนเนี่ยก็ต้นละหมื่นบาท
แม่นเขาตีไว้ในสิบปี
ในในเมืองไทยเนี่ยต้นละหมื่นบาทเลย สิบปีผ่านไป
ในในสิบปี
ในเมืองไทยต้นละหมื่นบาทก็คือเอามองนี่แหละมองที่ขายคือมองแก่นไม้เนี่ยไอ้มองมอกข้างนอกนี่เขาบ่ซื้อนี่เขาก็ต้องไปแซะออกเอาเฉพาะข้างในนี่
เจ้า
อ่า
อ่า
วันนี้
ไล่ไล่เป็นกิโลซะเนาะถ้าเราเป็นต้นเรียนเป็นต้น
แม่นเพราะว่า
ก็อันนี้ประมาณราคาประมาณเนาะต้นหนึ่งสิอยู่ประมาณซาวโลกันสมมติเขาปลูกสิบปีสิอยู่ประมาณซาวโลบัดนี้ราคาประกันขั้นต่ำก็อยู่ที่อ่าโลละห้าร้อยโลละห้าร้อยบาทอันนี้ในเมืองไทยเด้แต่ในเมืองลาวก็รับซื้อคืนด้วยกันแม่นบ่
แม่น แม่นคือคือกัน
คือกัน
เดี๋ยวไว้เมืองลาวนี่ก็ก็ขอให้มันในตลาดนะครับ
ฮะ
มีมี
ถูกต้อง
แม่น
มีแน่นอนเจ้า
ตามระเบียบกฎหมาย
มีแน่นอน
นี่แหละเขาก็ว่า
ตัวถามก่อน
เจ้า
อันนี้ทุกต้นนี่ขึ้นทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเป็นบ่
แม่นละแม่นละ
ทั้งทั้งกฎหมายไทยกฎหมายลาวเด้
แม่นเพื่ออนุญาตครับจากประเทศ
โอ้
หมายความว่าไซเตสมันจะเป็น กฎหมายที่เกี่ยวกับร้อยแปดร้อยแปดสิบประเทศเนาะร้อยแปดสิบสามประเทศ
ร้อยแปดสิบสามประเทศ
แม่น มันจะปลูกได้ส่งได้เพราะเพราะไม้ของเขานี่นำเข้านี่
อันนี้คือทะเบียนกับไซเตสเรียบร้อย
แม่น แม่นแหละถูกต้อง
แล้วก็นำเข้าในเมืองลาวนี่ถูกต้องตามกฎหมาย
ถูกต้องตามกฎหมายเขาจะมีใบนำเข้าเรียบร้อยเนาะตัวนี้เนาะโอ้ เพราะว่านำเข้าทุกครั้งเขาต้องมีใบ ถ้าพาผู้มีใบนำเข้าเนี่ยก็คือเอา ไปตามกฎหมายเนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้ตาจะเป็นกาไทยแลนด์เลยเพราะว่ามันนำเข้าจากประเทศไทย
โอ้นำอันนี้นำเข้าจากอันประเทศไทย
แม่นแหละ เบี้ยไม้เขาจะนำเข้าในประเทศไทยตัวนี้
อันนี้คือ
เราจะมีใบ
ตาของกรมวิชาการเกษตรอันนี้ตากรมวิชาการเกษตรของของไทยเนาะอันนี้เป็น
แม่น แม่นแหละ เจ้าแม่นแหละ
ใบ export permit ก็คือใบที่ส่งออกมาจากไทยส่งออกมาสปปลาวเนาะถูกต้องตามกฎหมายทางทางเจ้าหน้าที่ลาวคือรับรู้ทุกอย่าง
เจ้า เจ้า แม่นแม่นครับพูดทุกอย่าง
แสดงว่าส่งออกได้แน่นอน
ตลาดตัว ส่งออกได้แน่นอนทุกต้น ที่ซื้อจากเปิดมา
บัดนี้มีมีการรับซื้อคืนแม่นบ่ที่อยู่ลาวนี่สปปลาวที่ว่าเกษตรกรเอาไปปลูกแล้ว
แม่น แม่นแหละเขาจะมีใบรับรองให้อ่าลูกค้าที่ท่านใดที่ไปซื้อน้ำเฮาเนาะทุกต้นเขาทำซื้อขึ้นทั้งหมดเนาะตัวนี้ให้มั่นใจได้เลยตัวนี้ แล้วจะให้ไปเจาะอีกต้นนึงเนาะเนาะ
โอเคเดี๋ยวเขาไปเจาะเนาะว่าอันหนึ่งสองสามสี่ห้ามื้อนี้เขาจะเบิ่งหาต้นบัดเทื่อหลายคนว่ามันมันสิเข้าแกนต้นเดียวนี่บ่มันว่าเขาแกนต้นเดียวหรือว่าเขาเลือกเอาต้นนี้ผมยังเลือกเอาต้นนี้เขามีต้นใหญ่อยู่นี่หาต้นเขาสิเจาะเบิดทั้งหาต้น
เนี่ย เนาะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง เจ้า แม่น แม่น แม่นแม่น
โอเคโอเคเดี๋ยวมาเบิ่งของแท้กันเนาะ
มามาเบิ่งนำกันเลย
มาเบิ่งนำกันเลยมื้อนี้
เจาะเขาเขาก็เจาะเขากัน
อ้าวเดี๋ยวมาเบิ่งมาเบิ่งต้นนี้
เอานี่จะตัวนี้จะเป็นต้นที่สองเด้อตัวนี้เด้อ
ต้นที่สองแต่ว่าลักษณะมันสิงามเนี่ยตัดแต่งกิ่ง
ตัวนี้มันจะงามกว่าพอได้แต่งกิ่งตัวนี้
แต่เบิ่งตัวนี้มันมันอัวงามนี่ แบบคนเด้
นี่ก็นึกไม่ได้น่ะ
มอกมอกว่า เป็นหลายกว่า มอกมันเป็นหลายแน่
เป็นอยู่บ่ได้เป็นหลาย มันอัวเด้
นี่เอา
เออทอดแล้วบ่ บ่เห็น มันบ่เห็นเดี๋ยวนะ มันมันอุดมสมบูรณ์มันเป็นเด้
มัน
อืมมันเป็นอย่างนั้นแหละมันมัก มักดินแกนดินนั่นดินอ้อดินนั่นครับอืมเป็นแข็ง
ต้นเดียว
เออ
ต้นเดียวที่เรา
ต้นบัวงาม
เปลี่ยนเปลี่ยนที่ตั้งหนึ่งเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยนเปลี่ยน
คล้ายๆกับไม่เกษนา บ่มีการกระทบบ่มีนั่นมันบ่เป็น
ยังบ่เป็นอะไรนะ
ยังยังต้นที่สอง
ต้องเป็นกระตุกกระติก
ถ้ามันหนังมันแตกมันเป็น
เอามาเบิ่งต้นต้นที่สามนี่เด้อบัดนี้เด้อ
<laughs> เขาอยู่ว่าต้นนั้น
มันหนังแตก
เริ่มบ่เข้า
แก่แล้วมันพอมัน
ต้นมันต้นงามเลย
มันอ้วนเพราะว่ามันยังไม่ได้ตามมาตรฐานแต่มันนั่งใหญ่เกิน
มันมีการกระทบคือแบบนั้นแหละมันจะ
แตกมันเป็นว่า แต่ต้นน้อยกว่าหนูแต่ว่ามันหนังแก่นะมันเป็นว่า
อันนี้สิเป็นเป็นแดง
โอ้เริ่มแดงแล้วตัวนี้เริ่มแดงแล้ว
โอ้มันมาแล้ว
เรื่องรวดมันบ่เป็น
นี่แดงคัก
ตัวนี้เป็นแล้วตัวนี้
นี่แดงคัก
มันงาม
อ่าโอเคตัวนี้เข้าตัวนี้
ชัดเจน
ชัดเจนเลย
ตัวนี้นะ
อ่า
เรียบร้อยแล้ว
อ้าวอันนี้ อันนี้เห็นสัตว์เด้ออันนี้
โอเค
อันนี้แกนไม้นี่
เป็นไม้แน่นอนแล้วตัวนี้
อ่าแกนไม้ที่มันขายได้คือ
ตัวนี้จะเป็นตัวนี้
ตัวนี้ อันนี้มอกไม้อันนี้แกนไม้ต้นขนาดนี้ละเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเนี้ยต้นเมื่อกี้นี่มันอาจจะใหญ่มันใหญ่เร็วมันอวบน้ำ
แม่นแม่นแม่นแล้วเพราะว่า
อวบน้ำ
มันมองมองจะหลายกว่า
มันใหญ่เร็วมันใหญ่เร็วเกินไปกำลังจะออก
สิถ่ายเอาบรรยากาศ
อันนี้อยู่ข้างในเนาะเมื่อกี้เราจะออกมาข้างในข้างนอกโอเคเดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นที่สี่
พื้นมันหนังมันจะมีลักษณะแบบหนังตีคือความแก่ของมัน นี่มันคือผู้สาว
ที่แบบ
อยู่เยี่ยมเดี๋ยวนะว่า
มีส่วนนะเขาก็คือส่วนหลัก
เกี่ยวอะไรอย่าง
อันนี้มันใหญ่เกิน
อันนี้นี่แม่นเป็นเยอะ
โอ้ยใหญ่เกิน ขากับแซ่บร้าน
ยังบ่ใหญ่ปานใดเลยยังน้อยก็โตลำนั้น
หาปูปีกไก่นะ
เออ ปีก
แก่นขึ้นมา
มาเร็ว
มาเร็วบ่
มันเป็นอยู่แต่มันมันบ่ทันได้ แข็งแห้งนะบ่ทันได้บ่ได้แก้อีหลีแก่นมันเป็นอยู่เรื่องเก่น
มันเริ่มมันเริ่มเข้า
บ่ถึง บ่ถึง
อ่า
นี่
มาละเติมเติม
นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ได้เด็ก
อืม
มันต้นใหญ่เลยมันออกสีบัว
โอ้สีสีคักขนาดสีแดงเนาะ
อืม
แดงพิษเลย
แดงคักขนาด
เดี๋ยวไอ้ตรงจีมัน
อืมโอเคเอาถือว่า ตัวนี้เป็นปีปลายไว้สามปีสามปี
คือกันอายุซ้ำกัน
อายุซ้ำกันเลยสามปีสามปีเก้าเดือน
สามปีเก้าเดือน อันนี้นับนับเป็นเดือนแท้ๆเลยเนี่ยตั้งแต่ปลูกมาแท้ๆเลยอันนี้ของโคตรจริงเลย ตัวนี้มันชัดเลย แต่มันยังชัดเดี๋ยวไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งเนาะสี่ต้นต้นสุดท้ายบาทนี่
บ่บ่คอนดินน้อยนี่
อันนี้เอาดินถมมาสูงเนาะ
แม่ คอนดิน คอนดินน้อยนี่ ตอนแกนมันเริ่มเริ่มจันมาแขนใส่บ้าน มันแล่นที่สองสามไป
โอ้อันนี้แดงคัก
อันนี้แดง
อันนี้แห้งคัก นี่แดงแดงคักกว่าแดงคักกว่าต้นมะนั่นอีก
โอ้ตัวนี้มันได้วิวเด้
คุณน่ะเบิ่งสีมาดูคุณน่ะ
โอ้มันได้วิวเพิ่นว่ามันได้วิว
มันได้วิว
มันอันมันสิถือแดดนั่นนะเนาะ
แมนมันได้วิว
อันต้นเมื่อกี้มันมันสีอยู่โฮมหน่อย
โอ้โห แดงมันเลย
สีเอาท่านผู้ชมเบิ่งเด้อ
เยี่ยมเยี่ยม
เอาเบิ่งขนาดต้นต้นแม่มันนี่กับอันสีนี่
อืม
อันนี้แหละแกนไม้ที่มันแพงๆกันนะที่คนจีนซื้อแพงๆกันนะ อ่าคิวลูกบาทเมตรคิวหนึ่งนะ เมตรก้อนเนี่ยนะอ่าหกสิบล้านบาท เนี่ยหกสิบล้านบาทตีเป็นเงินไทยเนี่ยอยู่ในตลาดจีนนะนี่แหละอันโตแพงๆตัวนี้ มา
ตัวนี้มันห่มเนี่ยใหญ่ไว้แต่ว่ามัน
เบี้ยน้อยเห็นเบี้ยเท่าไหร่
ร้อยบาท
ร้อยบาท
ร้อยละร้อยใหญ่ก็ร้อยเอาตัวใหญ่กว่า
สามร้อยเลยนะ
สามร้อยละ
นี่มอกมันนี่ ขายก็ได้เลย แต่อันนี้หอมกลิ่นหอมเลยดมเลย นี่มันเป็นกลิ่นหอม
อ๋อมันสีบ่คือกันก็มีเนาะบางอันเนาะ
อันนี้มอกมันอันนี้เปลือกมัน
เออ
แต่อันนี้มองมองที่ขายนี่
ตัวมันแดงๆนี่เนาะ
แม่นอันนี้มองแกนนี่มองที่ขาย สรุปแล้วเขาแกน
ก็จบสามปีแล้วมันเข้าแล้วเนาะ
เขา เขาแท้
ได้จัดก่อนผู้นำ
เพราะว่า
เพราะว่าเรื่องของเขาเริ่มมันมันมันจะ
เอา
เขาพันธุ์เวียดนามมันออกมาแต่
สัมภาษณ์สัมภาษณ์ไอ้เนี่ยไอ้ที่ปลูกอ่ะ
มาพี่ไอ้
ไอ้ที่ปลูกอ่ะไอ้ สัมภาษณ์เพื่อนเป็นยังไง ที่ปลูกไปมีความมั่นใจว่า ปลูกไปจากต้น
ไอ้เนาะวันนี้ก็ เขาก็พิสูจน์ให้เบิ่งแล้วเนาะว่าสามปีเก้าเดือนมันคงเห็นแค่ คือทาง
น้องพลอยเดี๋ยวสัมภาษณ์ให้น้องพลอยปลูกได้
พอดีนี่แหละเพราะว่าเขาสงสัยอยู่ว่าทางประเทศไทยนี่ เขาแก่นหมดแล้วเนาะในยาสามปีแต่ว่ามาสูตรทางลาวนั่นนี่
แสดงว่าทางลาวนี่ก็คือทางไทยด้วยกัน
คือทางไทย
ปลูกฮอดสามปีนี่เขาแก่นแค่เมื่อกี้เขาจอไปหาต้นเนาะอันนี้คือเอาข้อมูลจริงเลยข้อมูลจริงมาคุยกันเลยว่าปลูกไปสามปีเก้าเดือนสามปีเก้าเดือนมันมีต้นหนึ่งที่ว่าเขาแก่นนี่คือว่ามัน มันอวบมันใหญ่โคตรใหญ่เร็ว แต่ถามว่าที่เขาว่ารับรองเขาต้องเขาน้ำมูแหละสี่ต้นนี่เขาชัดเจนแน่นอนก็ ไอ้ปลูกจากต้นแล้ว
ก็มาแล้วเพิ่นนี่ก็คือว่าในระดับ ห้าร้อยแล้ว
ห้าร้อยต้น
เพราะว่าอีกในนาทีเนี่ยเขาแบบนาทีน้อย ปลูกในดินเล็กน้อยเนี่ย ประมาณเกือบสิบห้าเฮกตาร์แต่ว่าปลูกอันนี้เนี่ยอันนี้ก็ปลูกซับ
โอ้ปลูกซับปนกับอย่างอื่นไอ้แล้วอันก็ถึงว่าไอ้ศึกษามาโดนบ่ค่อยค่อยสิกล้าตัดสินใจปลูกอันนี้
ก็คิดว่าเบิ่ง ใน สื่อโซเชียลนี่ก็คือว่ามันมี ความจูงใจแหละ นะแล้วเขาก็เป็นเรื่องการกสิกรรม ความเข้าใจอยู่แล้ว
เฮ็ดมาทุกอย่างอยู่แล้ว
มาแล้วอยู่แล้ว
คือว่า
ว่าเรื่อง มานี่เขาก็คือว่าในเมื่อทำมิตรเมื่อปลูกพุ่นแล้ว ว่ามันต้องเข้าแก่น
เข้าแกนเอาตั้งแต่ต้นน้อยนี่ก็มั่นใจแล้วมันบอกข้อมูลจริงว่าทุกตัวไปที่เนาะ
วันเรื่อง
ทั้งประเทศไทยทั้งประเทศลาวนะ
แม่แหละคือมันก็เสริมคู่เราเพื่อไม้ตัวนี้เป็นไม้ไม้ข้าวแกง เป็นไม้ภาษา เพราะว่า ไม้ป้าเขาหมดแล้ว หมดแล้ว
ต้นเขาก็ปลูกแบบลักษณะ ที่มาของของไม้มันบ่วันชัดเจนกล้าปลูกได้
มันที่สิ่ง
สิ่งหาตัวแทนที่ว่ามันเป็นตัวแทนตัวแทนแท้
แม่
เปิดที่ยั่งยืนกันนั่นแหละที่มื้อนี้แหละ
มันต้องมีใบมีใบยั่งยืน
แน่ผ่านมาครับผมมาที่เป็นทางการทางการ ก็ยังใช้ครับ
สิ่งที่ไอ้
ปีทั้งงานนี่เขียนกันอยู่เขา
จะถามจะถามไอ้สิ่งที่ไอ้กังวลนี่คือเรื่องอย่างเรื่องเรื่องตลาดอย่างเดียวเลยบอก
ก็ เรื่องทำนี้กับพอ แต่ว่าเขา ยังไม่ได้ ครับ เรื่องกันแต่ว่าเขาผมว่าเรื่องการตลาดเป็นขึ้นอยู่แต่ว่าอายุไม่มันตั้งแต่ตามตั้งสิบปีกันแล้วยัง
สิบปี
แต่มาเมื่อนี้มันว่าสิบปีแต่ว่ามีตัวแทนที่เห็นหน้าเห็นตาจริงๆด้านหลักการ
จดทะเบียนบริษัท
เราก็เป็นความมั่นใจ
ทางบริษัทเราจดทะเบียนถูกต้อง เรื่องการขาย
คือว่า
แม่นละ คือว่าเขาเฮ็ดถูกต้องตามระเบียบกฎหมายทั้งหมดที่เขานำเข้าแล้วก็เขา ส่งเสริมให้พ่อแม่ประชาชนเฮานี่แหละพวกนี้เพื่อมีรายได้ในอนาคตเนาะตรงนี้เนาะแม่น
มีแล้วในอนาคต ปีสิมานี่ สิลงมาเลย
จะลงเพิ่มอยู่ วันนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์ของน้องแพนน้องแพน คนดูสัมภาษณ์ใครคนดูสัมภาษณ์
แต่คืออันนี้เป็นตัวแทนของเขาแล้วนะคือในนครหลวงคือกันเนาะก็คือนาง น้องสาวพ้อยเพิ่น ที่ได้เฮ็ดมาเฮานี่ สามปีแล้วเนาะ เป็นตัวแทนของเขามา เรื่องแล้วเรื่องการต้มภาพของลูกค้าก็คือว่าพอสมควรนะครับ แนะนำ
ก็สบายดีเนาะ ขายที่บ้านน้องมันดีของบริษัท ท่านใดที่ว่าสนใจอยากรู้ว่า สามารถ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ส่งเสริมทางแพทย์ของเรา ส่วนในต่างแขวงเราก็ยังมีสาขาย่อยอยู่หลายๆสาขาเช่นทางภาคเหนือเรานะมันจะมีอยู่บ้านอ่า
ไหม
เมืองลิน บ้านน้ำลินเนาะแล้วก็เมืองละกาย แต่หลวงพระบางมันจะมีอยู่บ้านภูใต้เมืองกลาง แล้วก็อันน่ะ แขวงเชียงขวางค่ะเนาะมันจะมีอยู่อ่าบ้านอ่าภูเวียง แล้วก็ ทางจะมีอยู่สองจุดเนาะจุดที่หนึ่งก็คือบ้านเชียงใหม่ จุดสองก็คืออยู่บ้านบ้านหอมเมืองเมือง และส่วนภาคใต้เราก็จะมีสาขา ปากสีท่านใดที่ว่าสนใจ ศูนย์สองศูนย์ ไป สนใจอยากพูดด้วย
เป็นหยัง
เสียงซน
เพราะฉะนั้นผู้ใดที่สนใจที่อยากปลูกเนาะที่อยากศึกษาอยู่มาศึกษามาทางของเราก็ได้ก็คือบริษัทเราอยู่ อ่าตั้งอยู่หลักสิบห้าเนาะ ไปกับสนามกีฬานี่แหละ ไปเพราะว่าหาดเรามันจะอยู่ใกล้ทางใหญ่เลย มาเลย ฉะนั้นเจ้า
ฝากนิดนึง
เจ้า
เนาะอันนี้ก็ขอฝากอีกนิดนึงอ่าก็คือจากหงมู่ไทยแลนด์เนาะหงมู่ไทยแลนด์นี่เพราะว่าเขาเป็นเขาเป็นผู้นำในเรื่องอันนี้แล้วก็ข้าพเจ้านี่เป็นคนปลูกคนแรกในประเทศไทยก็คือปลูกมาแปดปีแล้วปลูกในประเทศไทยเส้นผ่าศูนย์กลางตอนนี้หันเป็นแปดนิ้วประมาณเซาประมาณเซาห้าเซน ก็คือมันมันใหญ่แล้วมันเขาแกนแกนมันนี่ใหญ่ขนาดเลยตอนนี้เขาก็ตัดต้นห้าปีให้เบิ่งต้นแปดปีเขาก็ไปเจาะเบิ่งมันมีแกนเหมือนแล้วแล้วก็เรื่องของการตลาดเรื่องของการตลาดเขาพาท่านผู้ชมนี่ไปเบิ่งแล้วอยู่ในเกาะไหหลำเกาะไหหลำซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของไม้ฮวงหัวลี่ในโลกนี้เนี่ยตลาดที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ซื้อราคาแพงที่สุดอยู่เกาะไหหลำประเทศจีน ประเทศจีนแล้วก็อยู่ในตลาดอ่าดงกีของเวียดนาม ก็เขาพาไปเบิ่งเบิดแล้วมันมีตลาดแน่นอน สี่ห้า กิโลเมตรนี่ซ้ายขวามีแต่คนซื้อขายไม้ฮวงหัวลี่นี่แหละไม้ฮวงหัวลี่แล้วก็ไม้พยุงไม้พยุงไทยไม้พยุงลาวข้ามไปอยู่หันเบิดเพราะว่าตัวที่แพงที่สุดที่คนจีนมากที่สุดก็คือไม้ฮวงหัวลี่เป็นอันดับหนึ่งในประเทศจีนเลยแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดอันดับหนึ่งในสามของไม้ที่แพงที่สุดในโลก มันแพงที่สุดแล้วคันเขาปลูกของแพงนี่จังไดเขาก็มีตลาดแน่นอนเขาก็มีมูลค่าเพิ่มแน่นอนในในสวนของเขาสวนเขาปลูกของแพงจังไดมันก็มีเงินเนาะ
เจ้าแม่นแล้ว
มั่นใจเนาะอันนี้เห็นกับตาแล้วก็มั่นใจน้ำกัน
โดยมาแล้วมั่นใจ
สามปีคันสามปีมันเข้าแกนปานนี้นี่สิบปีมันก็ต้องใหญ่กว่านี้แน่นอนเนาะแกนมัน
โดยแม่โดยโดย
ก็ฝากฝากทุกท่านท่านใดสนใจก็ติดต่อท่านคำภู
เจ้า
โดย
เพราะว่าทางเฮากันก็เป็นผู้กรรมการบริหารบริษัทของหมู่
ลาวอินเตอร์
ลาวอินเตอร์เจ้า อย่างนี้ นะครับผู้ใดท่านใดเอ่ออยากให้ตอบคำถามก็คอมเมนต์มาได้เนาะเพราะว่าเขาจะมีทุกคำถามเขาจะตอบได้เบิดเพราะย้อนหยังเขาเรียนเข้ามาทุกคำถามตามหลังหมด
อ๋อ เออเดี๋ยวแถมอีกอย่างหนึ่งที่กำลังคิดออก แถมอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการตลาด การตลาดนี่บอกเลยได้ว่าการตลาดเนี่ยบริษัทหงมู่ไทยอ่าหงมู่อินเตอร์เนชั่นแนลในไทยเนี่ยเป็นคนรับซื้อรับซื้อไม้เนี่ยรับซื้อทุกอัน แล้วอ่าก็มีบริษัทหงมู่ไซน่าหงมู่ไซน่าอยู่ในจีนอยู่อยู่ในสปปจีนเนาะอยู่ในประเทศจีนเลยก็จดทะเบียนในประเทศจีนแล้วก็มีทีมงานที่เป็นคนจีนเขาเปิดนานาห้านเนี่ยอยู่อ่าในตลาดขายไม้ฮวงหัวลี่อยู่เมืองไหโคเกาะไหหลำประเทศจีนก็คือเปิดเป็นนาห้านที่เขาทานี่ทาอย่างเดียวทาให้มันมีไม้
เจ้า
ขอแต่มีไม้อย่างเดียวมีมือนี่ก็ซื้อมือนี่มีมืออื่นก็ซื้อมืออื่น ก่อนอื่นต้องปลูกก่อนปลูกก่อนแล้วก็ปลูกไปให้ประสบความสำเร็จถามด้านวิชาการนี่ให้ถามท่านคำพูได้เลยเนาะทีมงานเขาปลูก
เจ้าเจ้ายินดี
คนที่ปลูกในสปปลาวตอนนี้ปลูกไปแล้วประมาณจากเท่าไหร่จากต้น
โอ้ประมาณเกือบหกแสนต้น
ประมาณหกแสนต้น แสดงว่าได้ผลบอกส่วนใหญ่กับ
อ่า อ่าส่วนใหญ่เพราะว่าลูกค้าเก่ากลับเอาเรื่อยๆเพราะว่าได้ผลเพราะว่ามันจะใหญ่ไว
อ๋อในวัยสามปีเขาแก่นแบบนี้แหละ
แม่นนั่นน่ะ มันจะใหญ่ไว
ก็เลยมีความมั่นใจเนาะ
แม่น
โอเคโอเคครับ
ไม้ชนิดนี้มันปลูกง่ายใหญ่ไวไวปลูกในบ้าน
โอเคเลยอ่ะท่านกระพู
เอามาวันนี้ก็ขอขอบใจทั้งอ่าประธานของหมู่ไทยแลนด์ที่เยี่ยมยามที่ลาวเนาะขอบใจอีกวันหนึ่งขอบใจทั้งผู้ชมทางบ้านเอ่อที่อยากซื้อหรือว่าอยากปลูกอย่างต่างๆมาสามารถพัวพันเราได้เนาะคือบริษัทเราตั้งอยู่บ้านดงสูงเมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะขอบใจทั้งอ้ายอีกวันหนึ่งเด้อหาเวลาว่างมาเอ่อศึกษาแล้วก็ผมก็ปลูกไปแล้วเนาะจำนวนห้าร้อยแปดสิบต้นนี่นะเออเพิ่นก็เมื่อวานก็ติดต่อหาทางเพิ่นเพิ่นว่าโอ้ใหญ่แล้ว แต่ว่าเรื่องการบริหารรักษา เนาะขอบใจเด้อเข้าใจแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
แล้ว